วันนี้หลาย ๆ ท่านใส่เสื้อแดงมานะครับ ช่วงเทศกาลแบบนี้ จะพูดว่าอะไรดีครับ คิดว่าทุกท่านคงจะเดาออกนะครับ Happy Chinese New Year นะครับ <laughs> พูดภาษาจีนไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็ซิงเจียอยู่อีซิงนี้เพ่งอัง หรือซิงนี้หัวใช้นะครับ แล้วแต่นะครับว่า ท่านจะอวยพรกันอย่างไรนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันที่ สามสิบ มกรา นะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดาเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์สำหรับ เช้าวันนี้ ที่เป็นวันที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมเพื่อเราทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาอยู่ใน สถานนมัสการแห่งนี้ ที่ได้เข้ามารับการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ผ่านทางการนมัสการของพวกเราที่ตั้งใจที่จะนำมาถวายแด่พระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์ ที่ทรงเป็นของขวัญที่ประเสริฐที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระองค์สำหรับของขวัญนั้นมีค่านี้ ที่ทำให้เราทั้งหลายได้มีวันนี้ วันที่เราทั้งหลายได้รู้จักกับพระองค์และสามารถเรียกพระองค์ ว่าพระบิดาได้ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้เราขอนำ ทั้งหมดที่เรามีมามอบถวายแด่พระองค์ให้เป็นที่ชอบพระทัยในสายพระเนตรและพระกรรณของพระองค์ ฝากการนมัสการของเราในเช้าวันนี้ไว้ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ครับ ในสมัยก่อนตอนเด็กๆเราก็คงจะ รอคอยสำหรับคนที่เป็นพี่น้องเชื้อสายจีนก็อาจจะรอคอย ที่จะได้รับ อะไรนะเขาเรียกอั่งเปาใช่ไหมครับจากญาติผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ หลายๆคนพอโตขึ้นมาหน่อยทำงานในบริษัทก็รอคอยที่จะได้รับ อั่งเปาจากเจ้านายหรือว่าโบนัสจากเจ้านายใช่ไหมครับแต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้เป็นลูกหลานชาวจีนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับ อั่งเปานั้นนะครับแต่ องค์พระเยซูคริสต์นะครับทรงเป็น เหมือนอั่งเปาที่พิเศษสุดที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับพวกเราทุกๆคนที่เป็นมนุษย์ เท่าเทียมกันหมดอยู่ที่ว่าเราทั้งหลายจะยื่นมือไปรับเอาพระเยซูคริสต์มาเป็นอั่งเปาในชีวิตของเรา เมื่อไหร่นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ องค์พระเยซูคริสต์เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ พระเจ้าทรงรักโลก ทรงประทานพระบุตร เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตร จะมิได้พินาศ จะมิได้พินาศ แต่มีชีวิต ชีวิตนิรันดร พระเจ้าทรงรักโลก ทรงประทานพระบุตร เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตร จะมิได้พินาศ จะมิได้พินาศ แต่มีชีวิต ชีวิตนิรันดร God so loved the world that he gave his son, that whoever believeth in him should not perish, should not perish, but have life, everlasting life. 上帝爱世人，甚至将他的独生爱子赐给他们，叫这个信他的，叫这个信他的，不至灭亡，反得永生。พระเจ้าทรงรักโลก ทรงประทานพระบุตร เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตร จะมิได้พินาศ จะมิได้พินาศ แต่มีชีวิต ชีวิตนิรันดร เอเมน ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก นะครับได้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล แม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลโอลวน พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยให้กับพวกเรา เอเมน องค์พระเยซู ผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นกำ ลังของข้าพระองค์เสมอ ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ ยามต้องทุกข์ทน มืดมนอับจนหนทาง เรายังมีพระองค์มาช่วยปลอบขวัญ พ้นความกังวลหม่นหมอง คุ้ม ครองให้สุขสันต์ เราไม่กลัวแม้ภูผาโคลงหวั่นไหว โลกมาลายผู้คนวุ่นวายสับสน คริสเตียน ทุกคน เข้าไปลี้ภัยในพระองค์ จงนิ่งเสียเถิดพระองค์จะเตรียมให้เรา จงวางใจพระองค์และร้องเรียกหา พระองค์สถิตกับเรา องค์พระเยซู ผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นกำลังของข้าพระองค์เสมอ ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ ยามต้องทุกข์ทน มืดมนอับจนหนทาง เรายังมีพระองค์มาช่วยปลอบขวัญ พ้นความกังวลหม่นหมอง คุ้มครองให้สุขสันต์ เราไม่กลัวแม้ภูผาโคลงหวั่นไหว โลกมาลายผู้คนวุ่นวายสับสน คริสเตียน ทุกคน เข้าไปลี้ภัยในพระองค์จงนิ่งเสี เธอ พระองค์จะเตรียมให้เรา จงวางใจพระองค์และร้องเรียกหา พระองค์สถิตกับเรา โอ้ พระเยซู
ร้องเป็นนมัสการพระเจ้าด้วยนะครับ ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเราเราชูมือ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการขอพระพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ร่วมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนท่วงทำนองรวมกับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการขอพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เราชูมือ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เราชูมือ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ
เอเมน แป๊บเดียวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ แล้วก็ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ แล้วก็ความรัก ที่สำคัญที่อยู่ในชีวิตเราคือความรักของพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้กับเรานั่นเองนะครับ ความวางใจและความ มั่นใจในความรักนี้ทำให้เรา มีความสุขและพักพิงในพระองค์วางใจในพระองค์ได้ ให้ร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ ด้วยพระคุณและความรักของพระบิ ดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซูความรักแท้ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซูความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซูชีวิตนี้ ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู
และความรักแบบอากาเป้ของพระเจ้านั้นก็ทำให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าพระองค์ทรงรักเราทั้งหลาย ดังแก้วตาดวงใจของพระองค์อาเมน ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างในและทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจแต่พระองค์มองที่ข้างในและทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนนดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคมนะครับ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ เหลืออีก ห้าหก เดือนเราก็จะย้ายไปที่ใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ที่นั่นกำลังเริ่มที่จะเคลียร์ที่พร้อมสำหรับการก่อสร้างแล้วนะครับ อย่าลืม อธิษฐานเผื่อเรื่องของการก่อสร้างทุนทรัพย์ที่จะใช้ แล้วก็การเตรียมขนย้ายนะครับ ทุกอย่างนั้นขอให้อยู่ในเวลาของพระเจ้า และเราก็ยังคงจะต้อง เอ่อระมัดระวังในการดูแลตัวเองด้วยนะครับ อย่ากาดตกนะฮะ ขอบคุณพระเจ้าเราใช้เวลานี้อธิษฐานเอ้ยนมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์กัน
พระเจ้า ทรงรักโลก ทรงประทานพระบุตร เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตร จะมิได้พินาศจะมิได้พินาศแต่มีชีวิต ชีวิตนิรันดร God so loved the world that he gave his son, that whoever believeth in him should not perish, should not perish, but have life, everlasting life. 上帝爱世人，心之将他的独生爱子赐给他们，叫这些圣他的，叫这些圣他的，不至灭亡，光得永生。
ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานว่าของขวัญที่ดีที่สุดให้กับเราทั้งหลายคือองค์พระเยซูคริสต์ เพื่อเราทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์นั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ขอขอบคุณพระองค์สำหรับ ทรัพย์ที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายได้ใช้จ่ายในแต่ละวันที่เพียงพอ และก็ไม่ขาดแคลนขอให้พรทรัพย์นี้ที่ได้ถวายมานั้นเกิดใน เกิดประโยชน์ในพระราชกิจของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นอวยพรทุกมือทุกใจที่ได้ถวายกับพระองค์และอวยพรถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่เราทั้งหลายนั้นจะได้ยินได้ฟังแล้วกินเข้าไปเพื่อการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเราทุกคน ขอขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานมอบถวายในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน